วันนี้เราจะมากินถั่วกันนะครับ พอดีมีลุงท่านหนึ่งให้ผมมา แกบอกว่าถั่วนี่ไม่เหมือนถั่วทั่วไปนะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะแตกต่างกันยังไง แกรับมาจากเชียงรายเลยเนี่ย ดูนะฮะถั่วที่ไม่เหมือนถั่วทั่วไปจะรสชาติเป็นยังไง ชิมดูสิ หอมนะ กลิ่นหอม อ๋อ เข้าใจแล้ว มันติดกลิ่นมา มันไม่ใช่แค่ได้รสถั่วอย่างเดียวอ่ะ มันเหมือนติดกลิ่นหอมอีกทีมานะ แกบอกว่าเขาไปอบควันคล้ายๆควันเทียนมาด้วย หอมมันดีอ่ะ